ผลไม้เป็นอาหารที่เสื่อมเสียได้ง่าย เนื่องจากผลไม้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาภายหลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งมีทั้งปัจจัยภายนอกและภายในที่ส่งเสริมทำให้เกิดการเสื่อมสภาพ ก๊าซเอทิลีนจากผลไม้เป็นปัจจัยเร่งที่กระตุ้นทำให้เกิดการเสื่อมสภาพผลไม้ โดยปริมาณการผลิตเอทิลีนในพืชนั้นแตกต่างกันไปตามชนิดของผลไม้ ซึ่งการผลิตเอทิลีนและปริมาณความเข้มข้นภายในมีความสัมพันธ์กับการหายใจและมีผลโดยตรงต่อการสุกของผลไม้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากก๊าซเอทิลีนที่มีผลต่อการสุกของผลไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้ส่งออก งานวิจัยจึงมุ่งเน้นพัฒนากระดาษที่ทำหน้าที่ดูดซับเอทิลีน โดยอาศัยการเติมสารดูดซับเอทิลีน คือผงถ่านกัมมันต์ลงในเยื่อกระดาษลูกฟูกเก่าที่อัตราส่วนที่เหมาะสมสำหรับผลิตกระดาษที่สามารถดูดซับก๊าซเอทิลีนได้
ก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ Active นะครับดูดเอทิลีน ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้สารที่เป็นถ่านกัมมันต์นะครับใส่ลงไป โดยที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบคือใส่ลงไปแล้วก็ทำเป็นแผ่นกระดาษเลยแทนที่จะทำเป็นซอง เพราะเรากลัวเวลาขนส่งแล้วคนไม่รู้ไปทำให้มันแตกบ้าง หรือว่าเด็กไปฉีกกินบ้างมันก็เป็นอันตราย แต่นี้เราก็ทำเป็นแผ่นกระดาษ ไม่มีการแตกไม่มีการหักก็เป็นแผ่นกระดาษแปะอยู่บนตัวกล่อง ก็จะสามารถดูดเอทิลีนได้ด้วยเหมือนกัน ปกติถ่านที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นถ่าน แต่ถ่านกัมมันเนี่ยมันจะมีความเป็นรูพรุนในตัวเนื้อถ่านเนี่ยสูงกว่า มันก็จะสามารถเวลาแก๊สเอทิลีนเข้าไปมันก็โดนจับอยู่ข้างใน ก็จะดูดเอทิลีนได้ค่อนข้างเยอะ
การผลิตแผ่นกระดาษถ่านกัมมันต์ นำเยื่อกระดาษทำการชั่งน้ำหนักที่สภาวะสดจำนวน หนึ่งร้อย กรัม โดยใช้น้ำ สองพัน มิลลิลิตร นำเยื่อที่ผสมน้ำมากระจายเยื่อ เติมผงถ่านกัมมันต์ลงไปในเครื่องกระจายเยื่อที่มีเยื่อกระดาษ ทำการผลิตกระดาษผงถ่านกัมมันต์ที่ระดับความเข้มข้น ศูนย์ ห้า สิบห้า และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเยื่อกระดาษลอนลูกฟูกเก่าอบแห้ง เติม Modified Starch สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเยื่อกระดาษลอนลูกฟูกเก่าอบแห้ง ลงในกระบวนการกระจายเยื่อ โดยทำการเติมน้ำประมาณ สองพัน มิลลิลิตร หลังจากทำการกระจายเยื่อนำเยื่อกระดาษที่กระจายเรียบร้อยแล้วนั้นมาเทลงในตะแกรงสำหรับขึ้นรูปกระดาษและแตะให้เยื่อกระดาษกระจายตัวอย่างทั่วตะแกรงทำแผ่นกระจาย เกลี่ยให้ทั่วกันแล้วทำการยกตะแกรงขึ้นจากน้ำแล้วพักไว้ให้พอหมาดนำเข้าตู้อบกระดาษอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสอบทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงหลังจากนั้นนำกระดาษมารีดให้เรียบ จากการทดลองพบว่าการบรรจุกล้วยหอมทองและมะม่วงน้ำดอกไม้ร่วมกับกระดาษถ่านกัมมันต์ความเข้มข้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชุดควบคุม ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเก็บรักษาได้นานเพียง สิบหก วันเท่านั้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสระดับความชื้นสัมผัส ห้าสิบ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติในขณะที่กล้วยหอมทองและมะม่วงน้ำดอกไม้ที่บรรจุในกล่องที่บุด้วยกระดาษถ่านกัมมันต์ความเข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถชะลอการสุก การเปลี่ยนแปลงสี ชะลอการลดลงของความแน่นเนื้อ รวมทั้งชะลอการเปลี่ยนแปลงปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายน้ำได้ และปริมาณกรดที่ไทเทรตได้ ซึ่งคุณภาพโดยรวมยังคงเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค และสามารถเก็บรักษาได้นาน ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบ วันตามลำดับ